กรี๊ดสาวข้างๆเจ้าขุนคือลูกสาวดาราดังคนนี้บอกเลยโตแล้วสวยมาก ยิ่งโตยิ่งสวยและเก่งมีความสามารถสุดๆสำหรับน้องแตงโม ลูกสาวของแจงปุณณาสาแจ๊สชวนชื่น เราจะเห็นความสวยของน้องรวมถึงความสามารถผ่านโซเชียลของคุณแม่แจง ล่าสุด สาวแจงได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @จังจิตเผยความภาคภูมิใจที่น้องแตงโมได้มีโอกาสออกรายการสามแซ่บทั้งนี้ก็ได้ออกเทปเดียวกับเจ้าขุน อีกด้วยจ้าโดยระบุแคปชั่นบอกว่าไปออกรายการคนเดียวครั้งแรกรอชมนะคะ 21 พค.นี้รอดไหมรอชม @โพลีพลัสยาดไห่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสามแซบ @ปุณนาดาโปรมี่อใดๆคือน้องเจ้าขุนยิ้มละลายใจแม่มาก ท่ามกลางพี่แฟนคลับแห่ชมความสวยของน้องแตงโมทั้งบอกว่าสวยมากกบแปบเดียวเองเป็นสาวเลย เป็นสาวแล้วตอนนี้สวยแล้วจากเด็กน้อยเป็นเด็กสาวต่อไปเป็นนางเอกนะคะแม่น่ารักมาก น้องสวยมากแม่ยินดีด้วยนะคะเป็นต้น